แฮม ก็ สวัสดี FC นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว หลังจากห่างหายไปนานหลายคลิปเลย ไม่ใช่หลายคลิปอะนานเลยล่ะ นะ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมรถ นี่ข้างหลัง ทำเสร็จแล้ว นะ มันก็เสร็จนานแล้วล่ะ แต่ไม่ได้มาให้ดู ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเนาะ ก็นี่ครับ ที่เห็นโดยรวมก็คือ Honda Nova Tena New ตัวนี้เป็น เทน่า4เกียร์ครับ เทน่า4เกียร์นะ ก็จะแต่งประมาณนี้ ก็ตอนนี้รถใช้งานในไร่ในสวนครับ เดี๋ยวก็มาดูสเปคคร่าวๆกัน เดี๋ยวก็เริ่มกันที่ ด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าเนาะ ด้านหน้านี้เป็น ล้อ17เดิมๆครับ 17เดิมๆยางก็ 70/100 70/100ครับ ตัวนี้ก็ ผมเอาล้อเหล็กมาพ่นสีเนาะ มันก็อยู่ในระดับหนึ่งเลย ทำตามงบ ดุมเดิมครับ ดุมเดิม ดุมเดิม ดิสเดิม ปั๊มเบรกด้านล่างเดิม เปลี่ยนผ้าใบใหม่ สายเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสายยาว สายยาว สายก็100 กว่าบาทครับ มาถึงบังโคลนหน้าบังโคลนหน้าตัวนี้ รูปทรง สวยเลยทีเดียวไม่เหมือนใครนะครับ สีเขียวจัดจ้าน บังโคลนหน้าเป็นของ Honda CRF 110 นะครับ CRF 110 ตัวนี้ก็มีขายเฉพาะในต่างประเทศนะครับ ก็สั่งเข้ามา ด้านหน้านี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะ CRF 110 เหมือนกันนะครับ ตัวป้ายเบอร์นี่ CRF 110 เหมือนกัน ราคาไม่กี่บาท 200-300 ครับ ไม่แพง ส่วนโชค ตัวนี้โชคเดิมเซ็ตน้ำมันเปลี่ยนสีใหม่ครับ ก็ตัวต่อตัวนี้ใช้ น่าจะ รู้สึกจะ2 หรือ 3 นิ้วนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้เนาะ ซื้อมา200 กว่าบาท มีถอนแฮนด์เก่าออก ก็ยกมาประมาณนี้ แล้วก็เจาะแผงคอใส่ตุ๊กตาแฮนด์ต่อตัวตุ๊กตาออกมา ก็สูงขึ้น สายคันเร่ง สายเดิมพวกชุดไฟผมถอดออกหมดเลยนะครับ ก็แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แต่ง ก็หาซื้อตามร้านขายอะไรทั่วไปนะครับ ใน Lazada ก็มีปั๊ม ปั๊มก็ใช้เป็น ปั๊มลอยงานบ้านๆเนี่ยครับ งานบ้านๆ ก็ตัว100 กว่าบาท200ก็ทำพอขี่ได้ ประกับแฮนด์อะไรก็ใช้ของเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น หูกระจกข้างเมื่อก่อนใส่กระจกก็ถอดออกไปแล้ว เอามาเข้าป่าเข้าไร่ ตัวนี้ไม่มีดามโครงนะครับ ไม่มีดามโครงเพราะว่าไม่ได้เอาไปโดด ไม่ได้ขับเร็ว จะเป็นเทน่า4เกียร์ก็ ทำความเร็วไม่ค่อยได้อะ ชุดสีก็เป็นชุดสีเดิมๆนะครับ คันนี้เดิมจริงๆ เดิมจ๋าเลย ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มท่อก็เดิม ไฟท้ายยังอยู่เลยครับ ทะเบียนยังอยู่ เดิมทุกอย่าง อาร์มไม่ได้ต่อ swing arm ไม่ได้ต่อ swing arm เท่าเดิม swing arm เท่าเดิมนะครับ คันนี้งบประมาณ ทำจริงๆก็ <coughs> ไม่รวมค่าแรงไม่น่าเกิน 3,000 ประมาณนั้น 3,000-4,000 โช้คหลังก็โช้คเดิมครับ แค่ใส่ตัว นี่แดงๆข้างในเห็นไหม ข้างใน แดงๆไม่โฟกัส ไม่เป็นไรตัวยกโช้คของโซนิก ยก2นิ้ว ทรงก็จะโด่งๆประมาณนี้เลย ตรงๆประมาณนี้เลย ชุดสีเดิมๆ เบาะเดิมๆ เบาะหุ้มใหม่เนาะ เบาะเดิม ไม่ได้ปาด โดยรวมรถไม่มีอะไรเลย ถ้าใครชอบทรงเนี้ย จัดได้ก็ดูใต้เบาะยังเดิมนะครับ ก็เอี่ยมสะอาดเหมือนเดิม ปุกออโต้ลูปยังอยู่เหมือนเดิม สายยางดูดน้ำมันยังอยู่เหมือนเดิม ถังน้ำมันเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยคันนี้ กันตกอยู่เหมือนเดิม เบ้ากุญแจก็มีครับ เบ้ากุญแจมีเหมือนเดิม คันนี้งบไม่แพง งบประหยัด แล้วก็ล้อหลัง ล้อหลังผม ดุมเดิมนะครับ ดุมเดิม เปลี่ยนแค่ล้อเป็นล้อ 16 นิ้ว ยางเบอร์ 90/100 ล้อเหล็กพ่นสีเหมือนเดิม แล้วก็ ตัวอาร์มนี่ผมปาดนิดหน่อยนึง ให้ยางมันไม่โดน มันก็ทนนะครับ ผมก็ไปลุยมาหลายดอยเหมือนกันเลย ก็มันก็ไม่ฉีกไม่อะไร ทนอยู่ ก็ทำดีๆก็สวยครับ ก็ตัวนี้เครื่องเดิมเครื่องไม่ได้ทำเลย คาบูก็คาบูเดิม ก็แรงอยู่ไหมก็แรงแต่ว่าต้องรอรอบครับ ตัวนี้ ถ้าให้ดีก็ใส่ลูกไซส์200ท่อสูตรสักใบ คาบู เด็ดก็ได้เอ็นโปก็ได้ก็ พอได้อยู่ สปริงคลัตช์สักชุดก็แรงแล้ว แยงสักหน่อยก็ใช้ได้สเตอร์ตัวนี้ใช้40ครับ15 40สเตอร์เดิมเลยสเตอร์บอกของเทน่าใส่ได้เลย15 40ใส่ตัวประคองโซ่100 กว่าบาท โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรครับเดิมๆขาตั้งต่อให้สูง แค่นั้น <coughs> ก็ถ้าใครสนใจทรงนี้ อยากให้ทำก็ส่งรถมาได้ครับหรือว่าชอบคันนี้ก็ บอกได้ เดี๋ยวหลังไมค์ครับ อยากได้ก็มายกไปเลยราคาว่ากัน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู โอ้เริ่มเปิดกุญแจ ไม่ได้บิดเลย ก็เสียงก็ประมาณนี้รถเดิมๆก็มันก็จะดังนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้ทำเลยตั้งแต่ออกจากโรงงานมาคันนี้เครื่องไม่เคยทำ ก็ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้ อีกคันหนึ่งครับสำหรับคนงบน้อย คนบอกผมไม่มีตังค์ไปซื้อเวฟไม่มีตังค์ไปซื้อรถดีๆก็โนวาก็ได้ครับ เทน่าก็ได้รถอะไรก็ได้เอาที่เราไหวครับ อย่าไปฝืน ผมก็จะมี เทน่าคันนี้ GPX คันนี้ ใช้งานทุกวัน แล้วก็จะมี ไทเกอร์คันนี้ที่ลงไว้คลิปที่แล้ว เนาะ ก็สลับกันใช้ครับส่วนใหญ่ก็จะใช้คันใหญ่ คันนี้ข้างข่าว อันนี้นานๆทีเลยเพราะว่าอันนี้ทำให้พ่อขี่ พักหลังพ่อไม่ขี่พ่อไปขี่เจ้าไทเกอร์แล้วครับชอบบอกชอบคันนู้นแรงกว่า คันนี้ก็แรงได้ถ้ามีงบนะครับแต่ว่า มันก็จะ ต้องทำเยอะนิดนึง แล้วก็สนุกครับสนุกแค่ทำให้รอบเปิดไวๆขี่สนุก ก็เดี๋ยวผมจะมา ขี่ให้ดูว่ามันโอเคไหม เดี๋ยวไปชมกันครับ แรง